แกล้งอีกแล้ว <laughs> แกล้งอีกแล้วอะไรอย่างนี้ ทุกคนก็ดูนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ใน ID ของใครนะครับทุกคน <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับ ID พี่วินแกก็แบบว่าเป็นหัวหน้า clan นะเป็นหัวหน้า clan ของ clan นี้นะครับมีหัวหน้า clan แต้มเกียรติยศ46,000โอ้โหโคตรเยอะ ซึ่งผมจะมาออกจาก clan เขานะครับเนาะก็เกียรติยศสูงที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เกียรติยศ46,000ก็น่าจะสูงที่สุดแล้วล่ะแต่ผมก็จะมา <laughs> ออกจาก clan เขาไงเลย <laughs> ตอนนี้เขาทำนี่ครับตอนนี้เขาตัดคลิปอยู่เนาะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ได้ยินเสียงไม่รู้เขาจะอยู่ป่ะนะ
โทรหา
បាទ Bubble Gum
อ๋อตอนนี้เขาคุยกับนี่อยู่เขาคุยกับเพื่อนเขาอยู่นะครับตอนนี้โอเคทุกคนซึ่งเราก็จะมา ออกจาก clan เขานะครับซึ่งผมจะโอน clan ให้ไอดีไก่เนาะโอนหน้า clan ให้ไอดีไก่นะเวลาเขาจะกลับมาหรืออะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไม่ให้กลับเลยนะครับเอ้ยออกจาก clan พี่วินแล้วไปอยู่ clan ผมดีกว่า <laughs> ไปอยู่ clan ผมก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> แล้วผมเอาไอดีไก่ผมเข้ามาก่อนนะครับทุกคนโอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาเลยนะครับเชิญเข้า clan นี่ไงเชิญเข้า clan นะครับเชิญเข้า clan นี่ก็พี่บ่าวนะครับเข้าเรียบร้อยได้เข้า clan แล้วนะครับตอนนี้นี่ฮาชิปนะครับทุกคนเฮ้ยไอดีไก่ผมมี clan แล้ววะนี่แล้วเราก็กดไปตรงที่ clan นะไอ้เป็นไงล่ะเป็นไง <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วเราก็จะโอนหัวหน้า clan นะครับไอดีไก่ของผม <laughs> ก็ชั่วเลยวะไอดีนะโอนกรรมสิทธิ์โอเคโอนกรรมสิทธิ์ไอ้นี่เป็นเจ้าของเรียบร้อย <laughs> คือดีเป็นสมาชิกแล้วนะครับทุกคนเป็นสมาชิกแล้วเป็นสมาชิกแล้วไอ้ผมว่าผมออก clan แบบว่าต่อหน้าพี่วินเลยดีกว่านะทุกคนพี่วิน
อะไร
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
อยู่ปะเนี่ย
ตามภาษาวัยรุ่นเขา
นี่มีอะไรดูมีอะไรดู ดูอยู่เปล่าดูอยู่เปล่ามีอะไรดู
อะไรล่ะ
มาดูก่อนแป๊บนึง
อะไรไม่กูดูอีกเนี่ย
มาดูก่อน stream อยู่ stream อยู่
อะไร
stream อยู่
อะไร
เข้า <laughs> มาเข้ายังแล้วเข้ามาแล้วใช่ไหม
กำลังเชื่อมต่อใหม่อยู่เนี่ย
เสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วบอก
เห็นแล้วทำไมอ่ะ
เห็นแล้วเหรอ
เออ
เห็นดีพี่แล้วเหรอพี่ดูดิ
อะไร อะไรอ่ะแล้วอะไร
เนี่ย พี่อ่านดิพี่อ่านดิพี่ลองอ่านดิ
ก็ออกเข้าแคน
<laughs> เอ้า ออกแล้วเนี่ยพี่เนี่ยไม่มี clan แล้วเนี่ย
ก็ไม่เป็นไร
แล้วหัว
ไม่เป็นไรหรอก
clan ยุบไปเลยนะพี่ไม่มีหัวหน้า clan นะพี่เป็นหัวหน้า clan มันออกแล้วมันยุบไปเลยนะฮะพี่
เออ เออโอเค
จะไม่ร้องไม่อะไรเหรอ <laughs> อะไรวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่หัวร้อนหน่อยดิหัวร้อนหน่อยเอาแกล้งหัวร้อนอะไรเฮ้ย ร้องไห้เลยร้องไห้ร้องไห้แบบว่าเอาจะแคนแล้วร้องไห้ดิพี่แกล้งร้องไห้ เป็นไงนะ <laughs> อะไรวะเฮ้ยพี่ออกแคนพี่เลยนะเฮ้ย
มึงจังหวะไม่ดีเกินมึงอ่ะจังหวะเปลี่ยนเกินอ่ะใช่ปะ
จังหวะไม่ดีอ่ะอ๋อผมต้องไปฝึกมาใหม่ใช่ไหมพี่แต่พี่จะมาเข้าแคนผมเลย เออเอาพี่
ก็ดี
เออก็ดี
เอากูตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นแล้ว
เฮ้ยเอาวะตั้งใจไว้งั้นแล้ว
โอ้ยแข่งกระจอกกระจอกวะเข้าไปทำไมวะ
<laughs> แกกระจอกกระจอกมันนั่นโอเคโอเคเฮ้ยผมได้ลูก
เฮ้ยก็ดอกดีก็ดอกดีโอ้
กดออกทำไมไม่ออกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเป็นไงพี่ความรู้สึกตอนเนี้ยแบบไปอยู่แคนผมแล้วดีใจมากแบบโคตรดีใจเลยใช่ปะ
ใช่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 สาวเยอะ
ผมรู้ สาวเยอะไม่มีไม่มีไม่มีเลยสักคนไม่มีไม่มี
เฟี้ยว เข้าแฟนแบ็คเอ้ยเข้า <laughs> ทุยทุยแขนแบ็คแล้วมันเฟี้ยว
เข้าแขนแป๊กแล้วหมดเบี้ยวนะเดี๋ยวนะผมมารับลูกแขนใหม่ผมก่อน
โอเคได
ลูก้แขนมาลูกแขนคนใหม่มา แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยลูกแขนคนใหม่มา จาก
ดีต้อนรับว่ะยินดีต้อนรับว่ะ
ยินดีต้อนรับมา ไก่ตัวนึงนี่แหละเฮ้ยเข้าแล้วมาเข้าแล้วมานี่ไง
ไม่ต้องเทสแล้วว่ะโอ้ย
<laughs> ไม่ต้องเทสเลยมา เฮ้ยเท่ปะเท่ปะเฮ้ยเท่มา
เท่เกินว่ะ
สุดยอดแล้วพี่
อะไรอ่ะ
ฮะแค่
ทำอะไรแบ็คฮะ
ก็โอ้ผมนึกว่าพี่จะอันนี้กว่านี้ดูอะไรวะ
ทำอะไร
อะไรวะโอเคเลยนะโอเคเลยนะเฮ้ย
กูบอกแล้วกูไม่ได้ใส่ใจไง
อ๋อไม่ได้ใส่ใจใส่ใจได้แค่มอง
แค่นี้กูไม่ได้ใส่ใจอะไรเยอะ
ใช่ก็แคนฮัท
แค่นี้กูไม่ได้ใส่ใจอะไรเยอะแยะกูไม่ได้สร้างอะไรซ้ำ
เอาประสานแคนฮัทชิปนะครับทุกคนเอาประสานนะครับเอ้ยเปลี่ยนชื่อได้ด้วยเปลี่ยนชื่อได้
ไม่ได้เป็นคู่แรงๆซ้ำ อ่ะ
<laughs>
เออเออเออ
เปลี่ยนชื่อไหมพี่เปลี่ยนชื่อวะพี่วิน
ต้องโดนแทงไว้เหี้ยเนี่ยมันถึงจะหลอด
เปลี่ยนเลยนะ
อะไรอ่ะเขาใช้ไปแล้วมึงลองกดดูดิ
อ่ะใช่เหรอไม่ควรใช่เหรอ
มีคนใช้แล้วเอาดิจริง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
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 กูบอกแล้วมีคนปลอมทันทีทันใดกูดังเกิน
เฮ้ยเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย ได้ปะ
ได้ปะลองกดดูดิ
ได้ปะ เฮ้ยได้ว่ะ
ได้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 โอ้ย
เฮ้ย
ยอดแล้วว่ะ
ไม่ได้ก๊อปชื่อเก่าไว้ด้วย
เรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวว่ะ โอ้แบ็คไอ้เหี้ยมึงไปหามาเลยนะมึงไปหาชื่อกูมาเลยนะ
เอาละครับตอนนี้ก็แบบว่าไม่หาพี่นี่แหละครับซึ่งเราแกล้งอันนั้นไม่ได้แล้วก็นี่นะครับชื่อใหม่ของพี่วินนะครับเป็นชื่อว่าหัวหน้า400นะครับทุกคนโอเคนะครับ <laughs> พี่วินแบบว่าภูมิใจในตัวน้องชายคนนี้ปะ
ภูมิใจสุดเลยว่ะ
เฮ้ยมันธรรมดาอยู่แล้วพี่ชายโอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะก็ออกแคนเขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อเขาเรียบร้อยแล้วไม่ก็เท่โอ้แบบพี่วินอยู่แคนเนี่ยเท่จัดเหลือ
ต้อง จะทำอะไรพี่อ่ะเอาเลยแต่สายใจเลยไป
<laughs> ร้านค้าแห่งความมืดหมื่นองศาสามารถรับส่วนลดสูงสุด 90% มีระยะเวลาถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 sport jacket ใส่เล่นอย่างเท่ so hot ไม่หยุดมีให้ใส่ทั้งชายและหญิงในราคา 499 เพชรเป็นเงิน 175 บาทสามารถซื้อได้แล้ววันนี้ตั้งแต่ 19 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปคิวหลอยสอยโทเค็นสังหารศัตรูตามที่กำหนดเพื่อรับโทเค็นนำไปแลกเปลี่ยนของรางวัลระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ก้มเก็บกลวยออกตะลุยสะสมโทเค็น Hyper Triangle ในโหมดทั่วไป เพื่อนำไปแลกในกิจกรรมคลังแลกเปลี่ยนแฟชั่นและ skin สุด cool รอทุกคนอยู่ ระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2563